ลายเส้นคมชัด ให้สีคงทนถาวร ปากกาไอเดนติเพ็น 2 หัว สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา YSC Online รายการดีๆ ที่ทุกคนไม่ควรพลาด วันนี้ก็จะมารีวิวปากกา Identipen 2 หัว ก่อนไปรับชมฝากติดตามพวกเราตามช่องทางต่างๆ วันนี้ก็จะมารีวิวปากกา Identipen 2 หัว ซึ่งใช้แล้วรู้สึกว่าชอบก็เลยอยากจะมาแนะนำให้รู้จักกัน
Okay.
ปากกา Identipen 2 หัวส่วนใหญ่จะนิยมใช้เขียนลงบนแผ่นซีดี ทุกคนรู้ไหมคะว่านอกจากใช้เขียนลงบนแผ่นซีดีแล้ว ยังใช้เขียนลงบนพื้นผิววัสดุต่างๆ มากมาย เช่น ผ้า ไมโครฟิล์ม เหล็ก เซรามิก หนัง ไม้ เป็นต้น เมื่อเขียนลงบนพื้นวัสดุแล้ว สีหมึกไม่ซีดจาง ลายเส้นคมชัด ไม่มีกลิ่นฉุน ทำให้ไม่กวนใจเวลาใช้งาน และที่สำคัญยังกันน้ำได้อีกด้วย
Wow.
ขนาดของหัวปากกาอยู่ที่ 0.3 ถึง 0.5 มิล และ 0.3 ถึง 1.2 มิล ขึ้นอยู่กับองศาที่เราใช้งาน และทางร้านเรายังมีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 3 สี สีน้ำเงิน สีดำ สีแดง หากลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาเลือกชมเลือกช็อปกันได้เลยค่ะ สินค้าดีๆ มีที่นี่ มีที่เรา ยงเจริญ ขอบคุณค่ะ